Okay, let's go.
ลูก8 ขวบ
พอเวลาที่เป็นคนเป็นคนเท่ เออ
ครับผม
อ่ะถูก
ครับ
เพิ่งจบไปหมาดๆค่ะเออไม่ใช่หมายถึงแฟนมีตไงของ
อ๋อ
แล้วตกใจอะไรอ่ะแล้วตกใจอ่ะ
นึกว่า ดูดู ยังไม่ได้ดูหนังเลย
ไม่ใช่หมายถึงแฟน
นึกว่าดูหนัง ครับ
มีตเป็นไงบ้าง สองรอบ
โอ้โหจุกมากใช่ก็สนุกมากครับแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะก็เหมือนได้ลาตัวละครอย่างสมบูรณ์เนาะใช่อันนี้ยังเอาจริงๆ ยังคิดถึงวันอาทิตย์อยู่เลยอ่ะเพราะรู้สึกว่าเออเหมือนวันอาทิตย์เราเหมือนเราต้องรออะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะเออใช่ซึ่งก็ไม่มีแหละ
เออ
ใช่แต่ว่าถ้าสมมติใครคิดถึงอะไรอย่างเงี้ยก็ไปดูได้ WeTV
อะไรนะ moment บนเวทีก็เยอะนะเป็นแก๊งที่เหมือนมีความ
เยอะมาก ผูกพัน
ผูกพันกันเยอะมาก
ไม่ผูกพันได้ไง8 เดือนอ่ะ
เออ
ใช่ครับ ก็ถ่ายกันมาถ้าสมมติรวมเวิร์กช็อปอะไรอย่างงี้ด้วยก็เกือบปีแล้วอะครับใช่ก็เอาจริงๆแบบ มันนานมากอะนานกว่ากองอื่นที่เราเคยไปออกอะไรเงี้ยใช่มันก็เหมือนเรารู้ไส้รู้พุงกันหมดแล้วอะเออแต่ว่าบางอย่างเราก็เอามาพูดไม่ได้อะไรเงี้ย
อืม
แต่บอกเลยว่าสนิทสุดละสนิทสุด
เออเพราะหลายๆคนชอบ
คือเป็นแก๊งนี้
ใช่ครับ
ไม่ใช่คือแปลว่าแก๊งนี้คือแก๊งที่แบบ เราแบบไปไหนไปกันได้แล้วเรียกว่ารู้ใจแล้ว
ใช่ใช่ใช่รู้ใจครับรู้ใจ
อืม
อย่างเพื่อนซีอย่างจูอะค่ะ
อะไรนะ
ตีกัน
เพื่อนซีเพื่อนตี
หยุมหัว เออ
อ่าช่วงนี้ ช่วงนี้ไม่ตีกับเขาแล้วช่วงนี้เขานู่นเขาอยู่กับน้องวาย
เออ
เออ
เขาไปแฟนมงแฟนมีตเขาไปช้อปปิ้งกันนี่
เออ
เดี๋ยวนี้ไม่ต้องมีเราแล้วก่อนชวนเราไปบุ๊กไปเป็นเพื่อนหน่อย
นี่คือเก่า
เออ
เขินเขินเดี๋ยวนี้ไม่ต้องละ
เออ เป็นไงบ้างพอเห็นความสำเร็จของเพื่อนด้วยไปพร้อมๆกัน
อะไรนะครับ
The แก๊ง The แก๊งเราได้ไปพร้อมๆกันความสำเร็จ
ไปด้วยกัน
อ่าก็ดีใจครับดีใจเอาจริงๆแบบ เหมือนเราก็เหมือนเราก็พยายามมาด้วยกันเนาะด้วยแบบ เหมือนระยะเวลามันก็เราลุยกันมาด้วยกันตลอดอะไรเงี้ยทั้งเรื่องใช่พอมันได้ผลตอบรับที่ดีอะไรเงี้ยเออก็รู้สึกดีใจครับ ใช่แล้วก็แบบว่าเออเราดูตัวเองแล้วเราก็รู้สึกว่าเออมันสนุกไปด้วยอะไรเงี้ยก็ชอบ
อย่างแก๊งสายรหัสมีโอกาสได้แบบ tag team กันไป เจอแฟนๆที่ต่างประเทศไหมคะ
ต้องรอลุ้น
แต่ก็มีประกาศออกมาแล้วเนาะ
ใช่ใช่ก็มีญี่ปุ่นครับใช่แล้วก็เดี๋ยว ถ้ามีอีกก็เดี๋ยวรอติดตามแล้วกันครับ
จะมีนัดแบบนอกรอบเจอกันอีกไหมคะ
ส่วนมากไปกินข้าวอะไรอย่างเงี้ยใช่ก็แบบว่าถ้าสมมติงานแบบ อ่าว่างงานเหมือนกันอะไรเงี้ยว่างตรงกันก็จะแบบนัดกินข้าวกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่ว่าเราไม่ต้องกินหัวปลาคนเดียวให้เหงานะ
ไม่เหงาแล้ว
เออเรามีเพื่อนกิน
ไปกินยัง
ยาก
ยัง
เธอเป็นเจ้าของร้านเหรอเธอเป็นเจ้าของร้านเหรอ
ฮะ โปรโมท ไม่แต่อร่อยจริงนะ
เออ แต่ว่าหลายคนถามว่าแล้วสงกรานต์ไม่คิดจะไปเที่ยวกับเพื่อนเพื่อนเลยเหรอคะ
เอาจริงๆคนชวนเยอะมากเข้าตังชวนมิกชวนฟอสชวนอะไรอย่างเงี้ยใช่แต่ไม่อยากเปียกจริงๆอ่ะคือบุ๊กอ่ะก่อนๆบุ๊กเล่นฉ่ำเลยนะเด็กๆอ่ะแบบว่านั่งรถกระบงกระบะอาไปส่งเอาขันไปเอาโอ่งไปอะไรเงี้ยแต่โตมาแบบ
เออ อ่าอ่าอ่า
แค่คิดว่ายืนเปียกสักชั่วโมงนึงก็แบบไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ย
เมื่อกี้ไปเจอเพิร์ธเพิร์ธก็พูดแบบนี้ว่าเมื่อก่อนอ่ะเขาก็เล่นสูตรเออ
เล่นฉ่ำ ใช่
แต่ตอนนี้ก็ไม่เอาแล้ว
ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว
ทำไมอ่ะ
เรายังวัยรุ่นอยู่
แต่ ไม่รู้สิรู้สึกว่าไปยืนเปียกๆมันก็ หมดเออมัน
ไม่ใช่
เหนียวเหนียวอ่ะอันนี้
แหม
กางเกงเปียกเงี้ย
แหมทำเหมือนว่าเมื่อก่อนไม่เป็น
เออ
เออ
สมัยก่อนนี่ฉ่ำเลยครับ
เคยไปเครื่องปักเขียวปักม่วงไหมเล่น
โหบุกเล่นจนมือแบบ
มือเหี่ยวใช่ไหมเออเออเหี่ยวเหี่ยวใช่ไหม
มือเป็นไส้กรอกอ่ะ ไส้กรอกที่ทอดเสร็จแล้วตากลมไว้อ่ะ
เออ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 
เอออันนั้นนะคือไม่หยุดจะให้อาไปส่งให้ไปเล่นตลอด
ไม่ตอนนี้เขาเข้าสายวัดไงทำบุญ
วัด เราฉีกคนอื่นไปเลย
ไปอยู่วันเดียวเองนะ
เดียวก็ถือว่าเห็นป่ะเห็นป่ะจะ
ไปวันเดียว นอกนั้นบุ๊กนั่งนอนดูสารคดีสัตว์ป่าอยู่
เอ
เฮ้ยแต่บุ๊ก
สายลับเหรอ
สายลับ
อ๋อเหรอ
สายลับ นกเป็ดน้ำสายลับ
เออแล้วถ้าเป็นปุ๊กสายลับเป็นไง
เฮ้ยแต่บุ๊กนั่งดูจริงๆนะบุ๊กนั่งดูไอ้เนี่ยสารคดีแบบเหมือนเอาชีวิตรอดในป่าอะไรเงี้ยมันเพลินดีอ่ะแล้วเหมือนเขาเป็นซีรีส์อะไรเงี้ยก็นั่งดูทั้งวันตอนละชั่วโมงอะไรเงี้ย
เออ
คือหมายถึง
เอออยากเข้าป่าแล้วนะบุ๊กเริ่มอยากเข้าป่า
ลองถามพี่เต
พี่เจเขามีแก๊งเขามีแก๊งเข้าป่า
เออพี่เตเขามีแกงเขามีแกงเออ
พี่เต้เคยชวนอยู่เดี๋ยวไปถ่ายกวางกับพี่เต้ดีกว่า
เออ
ไม่ไปขัดวาง
อ่ะ
ครับ
ถามล่าสุดหน่อยเห็นคุณเพื่อนเขาลงรูปหรือยังคะ
ใคร
เห็นคุณฟอสเขาลงรูปเลยใช่ไหมคะ
ยังเลยยังไม่ได้จับโทรศัพท์เออวันไหนครับวันนี้หรอ
จริงเหรอไม่เห็นเลยเหรอ ที่เขาไม่ใช่ที่เขาโชว์แล้วคนเข้าไปคอมเมนต์กันเยอะแยะมากมาย
อ๋อใน X ใช่ไหม
เออ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
มันยังไงอ่ะ
เราก็ไปใส่เสื้อให้เขานิดนึง
มันไม่เรียบร้อยเหรอ
กลัวเพื่อนหนาวไง
มันไม่เรียบร้อยเหรอ
ไม่กลัวหนาวใช่เดี๋ยวป่วยขึ้นมาเดี๋ยวเออเดี๋ยว
เออ
นะ
เขามีให้มันให้ดูไหมว่าแบบ
มีอวดไหมมีมาอวดเราไหม
ให้ดูเออมาอวด
ก่อนๆนะอวด ใช่สมัยที่แบบว่าเหมือนเขาฟิตมากอะไรอย่างเงี้ยเอออวดบ่อยบอกเฮ้ยบุ๊กดูนี่ดิ มึงว่า กูแน่นปะวะดิเออ
เออ
แต่นี้ไม่ค่อยแล้วอย่างนี้เดี๋ยวฟอสน่าจะกลับมาฟิตแล้วแหละ
เออ
ตอนนี้น่าเป็นเกมแล้ว
เออ
บุ๊กฟิตไม่ได้ครึ่งฟอส
เราเข้าฟิตเนส
เออ
มากเลยนะ
ไม่เข้าไปเดินเล่น
ไอ้รูปที่ลงคือรูปถ่ายไว้
ไม่อยากให้คาดหวัง
ก็คือถ่ายรูปแล้วก็กลับ
ใช่
คือหมายถึงเข้าไปแล้วถ่ายรูปแล้วก็ออกเนี่ยหรอ
ใช่
ไม่ใจ
ถ่ายรูปไปเยอะๆเราเล่นไปเล่นครับไปเล่นไปเล่น
เอออันนั้น
คือจริงๆจะมีแบบนี้บ้างไหมอะ
ยากเหมือนกันแต่ว่า ก็ต้อง มันก็ไม่ง่ายอ่ะมันต้องคุมอาหารมันต้องอะไรอย่างเงี้ยใช่ก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าขยันพอหรือเปล่า
ไม่ใช่แต่ปุ๊กพูดแบบนี้มานานแล้วเหมือนกันนะ
ใช่
ก็ไม่ได้ว่าแล้วแต่หมายถึงว่า
เอ้ยแต่รอบนี้เอาจริงอยู่นะเอาจริงอยู่เอาจริงอยู่
อ่าอ่าอ่า
แสดงว่าเรามีเป้าหมายที่เราต้องการจะให้มัน
เดี๋ยวรอดู ใช่ใช่ครับใช่
บอกได้ไหมคะว่า
ค่อยบอกดีกว่า
อุ้ย
มีเป้าหมายอยู่
เอาอยากให้ไปถึงแบบลากไหนลากไหน ลากพี่จอร์ดไหมอ่ะตอนเนี้ยที่เขาเปิดมานะ
อืม
มีวิน มีภูวิน มีพี่ฟอสอยากลากไหน
เอา
จอพี่จอร์ดเลยเหรอจอพี่ยักษ์ไปอ่ะ
อุ้ยจอร์จโอ จอร์จยักษ์ไป
เอ
แล้ว
อ
เอา อยากได้ลีนลีนเอาฟอสประมาณช่วงสัก กลางปีที่แล้ว
อ๋อ
ใช่
เออ
ใช่
ก็คือรอเป็นอยากเป็นร่างพี่ฟอสอันนั้นอ่ะ
ก็รอดูพี่บุ๊คตั้งต่อ
เออโอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
นี่เปิดกัน
พี่บุ๊คกล้องนี้นะ หนึ่งสองสาม อ่ะพี่บุ๊คต้องพี่นี่เป็นลูก
ตามให้เขาก่อน
พี่บุ๊ค
ครับก็
อ่ะพี่บุ๊คต้อง
พี่บุ๊กต้องนี้แล้วเรา
โอเคขอบคุณครับ
ค่ะพี่บุ๊คขอตอบก็มี
โทรศัพท์รอแล้ว
ไปไหมค่ะพี่จอย
พี่จอยบอกว่าได้สองห่อเอาไหม
ต้องเดินไปใช่ไหม
ไม่รู้เดี๋ยวโทรหาพี่จอยก่อน ไม่ใช่มันแล้วแต่จังหวะคุณแม่